ตุการณ์นี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เฮ้ย เอ็งเหรอทำอะไรอยู่ ซักผ้า โอ้โห เอ็งนี่กลัวเมียเหมือนเดิมเลยนะโอ้ยก็บ้านข้าเว้ย เมียใช้ซักผ้านะกูตะโกนแค่คำเดียวเว้ย
ตะโกนว่าอะไร
ผงซักฟอกอยู่ไหนออกมาหน่อย แค่นี้ก่อนนะเว้ย เมียกูได้ยินว่ะ
น้อยทำเป็นเก่ง
โอ๊ะ โอ๊ะ โอ๊ะ
พ่อ
โอ๊ะ
พ่อ เป็นอะไรอะ
I love you
แน่เล่นแบบนี้ระวังงานเข้านะครับ
ฉันให้แกซักผ้าแล้วดูผ้ายังซักไม่ถึงไหนเลยในตะกร้านั้นอีกเหลือตั้งเยอะตั้งแยะแล้วดูฟ้าดูฝนสิฝนจะตกแบบนี้ซักผ้าตากแบบนี้ชาติไหนมันจะแห้งฮะ
เออนั่นน่ะสิ
คิดสิคิดคิด
พ่อแค่หยอกเย้าแม่เองอ่ะโหแม่น้องหนาวพ่อขนาดนี้เลย
สมน้ำหน้าจ๋อยไปเลย
แม่ก็แค่หยอกเล่นเหมือนกันนะพ่อเอาแบบนี้ดีกว่าวันนี้แม่จะทำกับข้าวอร่อยๆให้พ่อกินเยอะๆเลยดีไหม
เมียเราน่ารักที่สุดในโลกเลยแบบนี้ใครจะไปโกรธลงอ่ะ
เอาเฮ้ยพี่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ
โอ๊ะ
เอาเฮ้ยพี่เป็นอะไรอีกล่ะพี่
พ่อ พ่อเป็นอะไรอะเป็นอะไรอีก
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยนิ้ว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 ล็อก
ไม่เอานะไม่เล่นมุกซ้ำนะ
นิ้วล็อกจริงอะแม่
เฮ้ยงานนี้ของจริง
โอ้ นิ้ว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 ล็อกล็อกล็อกจริงๆด้วย
ตอนหนุ่มๆไม่เห็นเป็นไรทำไมแก่มานิ้วล็อกว่าเราใส่เมียมันใช้แล้วสะสมแน่เลยเนี่ยทำไงดีวะ
พูดอะไรอ่ะ
เปล่าจ้ะแม่โอ้ยแม่อย่าสะบัดโอ้ยแม่
งานเข้าละครับแบบนี้ทั้งเมียทั้งนิ้วนิ้วล็อกแบบนี้มันเกิดจากอะไรและต้องทำยังไงหมอแลบครับช่วยหน่อยครับ